สวัสดีสวีเดสเพื่อนวันนี้อยู่กับทูโบทูโบเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นยักษ์เบิ้มนะใหญ่มากเลยเด็กตัวใหม่ตัดเหมือนมากๆยักษ์เบิ้มตัดเหมือน ต um. ัวบอตัวบออิ่มแล้วอิ่มแล้วหรอโอเคแขนเท่ากันเลยนเท่ากันเลย สีเดียวกันด้วยโอยแขนหมาก็แขนคนอุ้ยเดี๋ยวจะไปนอนข้างๆมันตัวใหญ่เท่ากันเปล่ายักเบิ้มทูโบไอเชนเนมฟอร์ทูโบทูยักเบิ้มยักเบิ้ม เท่ากันไม่เรียกทูโบแล้วเรียกยักเบิรมโอ๊ยแข็งดังยักเบิร์มขาเท่ากันไหมเหยียดขาสิ เหยียดขาสิไปดูอืมดูขาขามันไห้ดูสิว่าขาใครวกว่าวกันอยากเบิ่ม <c oughs> อ่ะคุณจะข้ามมารีเดียวกันเลยอะไปแล้วเดีย๋ยวไปเจอก,กันกับน้องหมา